สวัสดีครับมาพบกับเกมเศรษฐีมีอีเวนต์ใหม่นะครับเมื่อวานว่าตัดสินใจอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะครับแต่เมื่อ จี เอ็ม เขาแก้ skill มาผมก็จะลองทำนะครับ มานะฮะน่าจะเป็นตัวที่เอาเรื่องพอสมควรนะครับ นะครับนาตาญังนะครับก็อย่างที่บอกครับ skill อาจจะรู้หมดแล้วนะครับ skill หนึ่งครับเมื่อเริ่มต้น turn รับ marble หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อก่อสร้างนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย marble เพิ่มค่าก่อสร้างคูณสิบแล้วก็สร้าง landmark ทันทีนะครับ skill สองครับเมื่อเริ่ม turn นะครับสมุดอัญเชิญก็คือริกะริโกะนะครับสามารถเลือกซื้อได้หนึ่งอย่างครับก็มีอันนี้ฟรีนะจะเป็นฟรีเนาะเอ่อเมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อจะได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนและได้รับการ์ดดวงการ์ดนางฟ้าลดอ่าแล้วก็ลดค่าผ่านทางนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะอยู่ได้สอง turn นะครับ อันนี้เปลี่ยนตอนแรกคือสามอันเนี้ยจะเอ่อสาม turn จะซื้อได้ turn turn ละครั้งแล้วก็ turn ที่สี่จะไม่มีให้ซื้อนะครับก็คือตอนนี้นะครับก็คือเขาแก้ใหม่ให้ซื้อได้นะครับทุก turn แล้วนะครับ และสิ่งที่ซื้อไปจะซื้อจะอยู่ได้สอง turn นะครับก็เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ buff อัปเกรดนะครับก็คือนะครับ land คือ copy อ่ะ ใครสร้าง landmark ครับมีนะครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสร้าง landmark นะครับก็คือเหมือนกับแมวโดน copy นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็รางวัลนะครับเติร์ดมีการรวมนะครับแล้วก็อีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับ ก็มีนะครับช่วงแห่งความสุขก็เป็น login และได้ item นะครับ แล้วก็โบนัสทองพิเศษกดทองพิเศษนะครับ อ๋อน้ำผลไม้ก็ยังอยู่ครับแล้วก็อ๋อฮะ อ๋ออันนี้เป็น login ครับก็คือมีแกนหลุมดำนะครับแบบเช่านะครับแล้วก็มีมูฮุนวันวันที่เจ็ดนะครับก็ถึงวันหฤหัสแน่นอนนะครับ <laughs> ผมไม่มองว่ามันเป็นในนี่นะครับไม่ได้มองว่ามันเป็น เจ็ดวันแห่งความสุขนะครับลองถามผู้เล่นดูนะครับว่าเจ็ดวันนี้ความสุขจริงหรือเปล่านะฮะ ไปนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ ขออนุญาตปลอมเป็นไก่นะครับ ไป มองเป็นน้องนะครับเอ่อลิงก์นะครับ ไป เดี๋ยวลองดูนะครับก็มีเพชรอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับนิดนึงนิดๆนะครับไม่รู้จะปิดหรือเปล่านะครับไป เรามาลองนะครับของที่เล่นนะครับเก็บรอบมานะครับชิ้นแรกครับ โอ้โหดาบมาแล้วครับ ขวาสุดน่าจะยากสุดนะ ก็คือเอ้ยผมลืมให้ดู เอ่ออีเวนต์นะครับก็คือหานะครับเอ่อ A ธรรมดานะครับขนนกนะครับมีดาบแล้วก็มีทางเอ่อ pattern นะครับก็จะมาแลกเป็น S นะครับแล้ว S สองอันไปแลกเป็นการ์ดได้เลยนะครับเหมือนจะง่ายนะครับแต่ไม่น่าง่ายนะครับดูทรงแล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่ออกแต่ขนนกแน่นอนครับเดี๋ยวเราลองดู โอ้โหดาบมาแล้วนะครับ มีนี่จะได้ดูนี่จะได้อะไรโอ้โหดาบอีกแล้วนะครับนี่ดาบต้องหาดาบทั้งหมดเท่าไหร่วะ ดาบทั้งหมด ใช้ดาบใช้สองมั้งโอ้ยอุ้ยไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงแห่งความสุขนะครับ อ่านะครับก็คือหาดาบสามหาทุกอย่างอย่างละสามนะครับ ก็ได้มาหนึ่งมาสี่แล้วครับหาทั้งหมดหกนะครับทุกอย่างอย่างละหก ป่ะอันนี้มันไม่มีพวกของดองมันใช้ไม่ได้นะฮะ <laughs> ผมเล่นเก็บรอบมาแล้วเก็บพวก triple อะไรมาโอเคนะครับเชิญแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาทีหลังได้ไหมหรือยังไงวะ ซื้อได้แค่ครั้งเดียวเหรอ อ่ะเดี๋ยวลองไปสองแพ็คก่อนถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าว่าจะไปต่อนะครับไป ต่อตายางครับฟืบทึบทึบชึบชึบ ดาบขนนกดาบนะครับเฮ้ย สถานการณ์เอาเรื่องปะวะ เว้นการ์ดผมไม่มั่นใจเลยเลยครับเว้นการ์ดเป็นเว้นที่หมดเยอะมากๆครับดาบแล้วขนนกครับโอ้โห อืม บางคนเขาปิดกันน้อยๆมึงทำด้วยอะไรวะจิตใจมึงเนี่ย ดาบอีกแล้วนะครับ ดาบรู้สึกจะได้เยอะสุดแล้วตอนนี้นะครับขนนกนะครับ แล้วก็ไอ pattern ยังไม่ออกนะครับต้องหาถึงหกอันนะครับ pattern หรือไม่ก็เปิดให้ได้ S มาเลยนะครับ อ๋อฮะเดี๋ยวนะเขาให้ได้ S หรือเปล่าเฮ้ยมีสิทธิ์ได้ S หรอ อ๋อวัตถุดิบครับ A เหรออ๋อมีให้ได้ A ว่ะ เหมือนจะเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันคูณสามอันเลยเหรอ โอ้ถือว่าดีนะเดี๋ยวกันนะเอาไงดีวะ หนึ่งชั่วโมงแห่งความจุกนะครับก็เท่ากับมันมีได้หกร้อยเพชรนะครับแล้วก็อันนี้ด้วยเนาะ น่าสนใจอยู่นะน่าสนใจอยู่นะ โอ้โหใช้อมอมดาวต้องสี่พันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน ลองอีกสักพันหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดนะ เอ๊ะ อ่ะลองดูสักพันหนึ่งก่อน โอ้โหได้มาหนึ่งอันเอา pattern มาแล้วนะครับโอ้โหมาสุดยอดไปเลยพี่น้องเรา ไปต้องหาถึงอีกห้าอันดีใจทำไมวะ โอ้โหพัดดาบพัดดาบพัดดาบนะครับไป ยังไงครับ pattern มาหนึ่งอันแล้วเว้ย ยังไม่สำเร็จนะครับแม่งมาจริงว่ะ แม่งมาจริงว่ะแนวนี้นะครับ โอ้โหดาบก็มานะครับงานดาบเว้ยเฮ้ย นี่ก็อยู่นะครับเหล็กน้ำพีปะเนี่ย โอ้โหดาบสลับกันนะครับ เซรูนะครับนี่หมดไปแล้วนะครับหนึ่งพันถ้วนนะครับก็เปิดไปได้ประมาณสี่ห้าแพ็คเฮ้ย เฮ้ยไอ้ที่มันใช้สองอันก็จะไม่ได้หรอวะ มึงล่อสามอันมันก็ยากไปปะวะ ฮะ โอ้โห อ๋อ โอ้ เอาไงดีวะ ยังไงดีท่านผู้ชมนะครับได้มาสองแล้วนะครับนี่หมดไปเท่าไหร่พัน หมดไปสองพันเลยนะเว้ยไอ้เชี่ยหมดไปสองพันเลยนะอันนี้ ต่อ ก็อีกพันหนึ่งแล้วกันไป หมดไปอีกพันหนึ่ง โอ้โหขนนกก็มานะครับ คือเกมนี้ถ้าไม่มีดวงนะครับ เฮ้ย ได้เอฟมาหนึ่งว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราต้องแบบไปรับก่อนให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันยังไม่ได้ของอันนั้นว่ะเฮ้ยอีกหาอีกสามอันเว้ยเฮ้ยหรือไม่ถ้าหมวกมาใบเดียวจบเลยนะปิดเว้นเลยนะ เราจะไปลองดูซิว่าน่าน่าสนใจไหมถ้าน่าสนใจถ้าการ์ดมันเก่งเดี๋ยวตัวหลักเอ้ยโอ้โหมาว่ะเฮ้ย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 เอาเว้ยเว้ยเว้ย ไปต่อ ขอปิดใน ราคา สองพัน โอ้โหแม่งโหดเหมือนกันเนี่ย ไปได้อีกเซตหนึ่งนะครับ โอ้โหไม่มี pattern เลยว่ะ อาจจะได้ของฟรีมานะ ปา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 ขอ pattern หนึ่ง ได้ไหม โอ้โหมาว่ะ <laughs> ขนนกมาว่ะ ขาด pattern อีกสองอันนะครับ ขาดโอ้โหขาดอีกสองอันเว้ยเฮ้ย ยังไง ได้ไหมไม่มีนะครับ pattern pattern ต้องเป็น pattern สองอันนะครับถึงจะดี ถึงจะดีมาเป็นดาบเลยเว้ย โอ้โหไม่มีนะฮะ ปาแล้วเขารับก็ได้วะ ไป เดี๋ยวใช้ AirPay เติมแล้วกันนะครับ เป็น AirPay อันนี้น่าจะไม่มีละนะครับไป เดี๋ยวลองดูนะครับใช้เป็น AirPay แล้วกัน ไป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  ซื้อไป เฮ้ยไม่ได้เหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีเติมแบบอื่นปะวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหากัน ไม่ใช่แค่นี้มันเพิ่งมาใหม่เลยนะ มาสเตอร์การ์ดเออนี่ได้ได้นี่ได้อันนี้ก็เป็นของ AirPay ลองดูดิ เฮ้ยไม่ต้องยืนยันอีกแล้วเหรองั้นเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องเราครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง เสียตังค์แล้วครับไป มาต่อเลยครับ เดี๋ยวดูซิไปเราไปลองดูห้าแพ็ค ขอปิดเลยได้ไหม กราฟมาเลยกราฟมา เฮ้ยโอ้โหหมวกก็มาเว้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยเรียกอะไรก็มาเว้ย เฮ้ย ปิดเว้นนะครับ ในราคา สี่พัน ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ นะครับ ไม่ต้องหายเสียแรงเลยเว้ยเฮ้ยเติมได้เลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห pattern ไม่ออกแต่การ์ด S แม่งมาเลยนะครับ โอ้โห pattern ไม่ออกครับแต่ก็การ์ด S มาก็คุ้มนะครับปิดเว้นในราคานะครับ ห้าพัน นะครับไป โอ้โหได้อยู่นะครับไป เดี๋ยวไปลองเล่นกันดีกว่านะครับไป เดี๋ยวนะก็ถือว่าปิดไม่เท่าไหร่นะ สี่พัน ก็ถือว่ายังอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ดีนะครับยังไม่ได้เติมอะไรเพิ่มด้วยนะครับ ก็ได้สองแพ็คได้สามโอ้แปดเก้าได้สองอันเลยเหรอ ไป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  ถือว่าโชคดีนะครับถือว่าโชคดีมากๆนะครับชีโร่นะครับไป ฉะนั้นแล้วนะครับอีเวนต์ในการหาก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวก็ไปอัพตัวละครให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ไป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  เออรู้แล้วไป ไปเดี๋ยวลองดูนะครับเราก็จะลองเล่นให้ดูว่าน่าสนใจไหมครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ขายไหนนะ อันดับล่าสุด เอ้ยอันนั้นไม่มีเหรอวะแล้วทำไมนี่กูเห็นมันแบบ มีไอ้นั่นอยู่วะ อ๋ออันนี้มันเก่าไม่ได้ขายไป งั้นก็เดี๋ยวทำการอัปเกรดนะครับ ไปนาตายังนะครับ จะเรียกว่าทาทายังคนอื่นเขาเล่นไปเยอะแล้วนะครับไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวซ้ำทางนะครับ ก็ถือว่า เอาเหลืองอยู่นะครับเอาเหลืองนะครับ ไป เอา S สองตัวนี้มาด้วยจะได้เวลาตีบวกจะได้ได้นี่ด้วยนะครับ จะได้เขาเรียกว่าอะไรวะจะได้เนี่ยฮะ เราจะได้ความเป็นสล็อตนะครับ ไป อ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า สิบเก้าเองเหรอวะเอ้า นี่เราได้สล็อตมาเห็นไหมครับไม่ต้องรอเลเวลเต็มนะครับงงไหมไม่งงใช่ไหมครับโอเคงั้นก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับใครงงนะครับ ก็ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวนะ ผมไม่ปิดแต่ไม่ปิดนาเดียวอ่ะต้องรอเก็บไปทำนาเดีย ขอให้นาเดียมาไวเถอะเว้นนาเดียไม่ปิดเพราะไม่มีเพชรนะครับถ้ามีเพชรน่าจะปิดอยู่นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ ถึงว่าวะถ้าคูณสองไม่ถึง ไม่ถึงว่ะยี่สิบห้าโอ้ไม่มีคูณเลยเหรอคูณแบบนี้อัพยากนะ ครับนี่อีกไอดีนึงนะครับมาก็จะมีเพชรอยู่ประมาณนะครับหมื่นห้านะครับไม่รู้จะไหวป่ะนะไปแล้วลองดูนะครับ นาตายังนะครับ มีขนนกมาแล้วนะครับ เฮ้ยลืมเปลี่ยน โอ้ยโอ้โหพลาดเลยนะครับ พลาดเลยอ่ะพลาดเลยโหเฮียรีบไปใจร้อนไปนะครับลืม ลืมไปหมดแล้วลืมว่าเธอเคยรักกัน ไปเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้เซ็งเลยนะครับเซ็งมากๆเลยครับเซ็งจริงๆนะเนี่ยโหเราเปิดผิดนะครับกูว่าปิดเยอะแน่นอนนะครับ ไป อย่าใส่ทิมลิงก์ก่อนนะครับ ไปแล้วใช้นี้นะครับไปแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการเปลี่ยนภาษาป่าค่าเสียนนะครับ ได้ปะวะ ไป โหนานเนี้ยโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปโหลดเสร็จนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไป นี่กินข้าวผมเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเอาก็เอาวะเอาไว้เงินกินข้าวผมนะครับ ไป เฮ้ยไม่ใช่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  คืออะไรอ่ะ คืออะไรกดอะไรวะแป๊บนึงนะ อะไรอ่ะมันคือหน้าอะไรวะอ๋อไม่ใช่หน้านี้ อ๋อโอเคหน้านี้ใช่ไหมครับไป ได้ไหม คิดไม่กดโดนแล้ววะ ได้ไหมได้ดิได้ดิจัดไปยังไงได้ดิ ได้สิโอเคชำระเงินเสร็จรับสำเร็จนะครับไป เราอุดหนุนเกมแล้วนะครับถ้าเกมไม่ทำร้ายเรานะครับ มีปะวะโอ้โหเยอะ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 ไปขอปิดเว้นเลยแล้วกันเฮ้จะบ้าเหรอนะครับ ไป เล่นรอบสามได้ดาบมาแล้วนะฮะ ได้ดาบมาอีกแล้วเหมือนกันนะครับ ไป นาตายังเอ้ยโอ้โห โอ้โหมาว่ะมาว่ะ โอ้โห โอ้ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะขนนกนะครับ โอ้ยโอ้โหดาบลืมว่ะ ขอเป็น เอส มั่งได้ไหม ไม่มีเลยครับ เอส หน้ายวบไม่มีเลยครับโอ้โหอันนี้ไม่อวยว่ะ โอ้โหดาบรัวๆนะครับไป ขอเป็น โอ้โห ขนนกรัวๆโอ้โหดาบขนนกครับไป ไม่อวยเลยครับเซตนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับ ไปนะครับขอกดสองร้อยเพชรแรกนะครับ เฮ้ยโอ้โหมาแล้วหนึ่งมาสองแล้วครับไปไปไปอากานิมนะครับ pattern นะ ไม่ใช่อากานิมอ่านผิดนะครับ นาตายังแบตอ่า pattern นะครับ ไม่มานะครับ ไป โอ้โหไม่มีครับมาขนนกก็มาว่ะ อีกทีสิ โอ้โหขนนกรัวๆเลยว่ะท่านผู้ชมนะครับไป หมวกมาขอหมวกมาหรือไม่ก็การ์ดเลยการ์ดมา อ้อฮะ อะไรลองดูนะหมดไปพันหนึ่งแล้วนะครับผม หมดไปพันหนึ่งแล้ว ไอ ดี หลักนะครับอันนี้ หมดไปพันหนึ่งเลยเฉยเลยนะครับ ดาบว่ะ โอ้โหดาบอีกแล้วครับ โอ้โหดาบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก่อนขาดอันนี้หนึ่งอันใช่ไหมขาดทั้งหมดสี่ไม่ได้หนึ่งนะครับ ต่อเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหดาบอีกแล้วนะครับ กูอยากฟันหน้ามึงอะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ โอ้โห ที่หน้ามืดเลยกูจะปิดปะวะ อยากไม่ใช่ปิดมันปิดอยู่แล้วแต่มันอยากปิดน้อยๆอ่ะอยากขอปิดน้อยๆได้ไหมคุณเจมส์ โอ้โหไม่มีเลยว่ะ pattern มาหนึ่งแล้วเว้ยมาสามแล้วว่ะนี่หมดเราหมดไปสองพันแล้วนะ นะครับได้หมวกมาอันเดียวนะครับ ขาดหมวกอีกอันหนึ่งนะครับ ไป หมดไปสองพันแล้วนะ นะ จะปิดเท่ากันกับ ไอ ดี ลองไม่ได้นะ ดาบว่ะ มาว่ะ pattern ยังไงดี โอ้โห pattern มา pattern ไม่มามาแต่ดาบนะครับ ไงดีว่าไปต่อ โอ้โหดาบก็มาล้วนๆนะครับ โอ้โหดาบก็มานะครับงานดาบนะครับนี่น้ำพีปะเนี่ยหรือน้ำพีเหรอ โอ้โหไม่มาว่ะ โอ้โหยังไงวะเนี่ยครับเนี่ย ดาตายัง โอ้โหพอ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 กริบเลยกูกริบไป เหี้ยเพชรหายากนะมึง ดาบว่ะ ดาบว่ะไม่มาดาบดาบขอดาบ ขอดาบไม่ใช่ดาบขออภัยขอ ไอ้นั่นน่ะไอ้มันชื่ออะไรวะ ไป ขอเอสมาเลยได้เลยปะวะ เฮ้ยสองอันโอ้โห ขออันหนึ่งไปปิดเว้นนะครับขออีกหนึ่งอันไป โอ้โหสัตว์เอ้ยขออีกหนึ่งอันไป เฮ้ยโอ้โหมาเกิน <laughs> มาเกิน <laughs> ขอบคุณมากครับมาเกินทีโอเคดีกว่าไม่ปิดแล้วกันนะครับมาเกินอันหนึ่งนะครับกราฟเลยได้ปะขอกราฟมาขอกราฟมากราฟมาเลยกราฟมาเลย มาที่เป็นแพ็คคู่เลยนะมึง กราฟมากราฟมาชึบเดียว ชึบ ไม่มานะครับ มาเกินหนึ่งใบถ้วนนะครับก็ แลกได้แล้วครับหมดไปเท่าไหร่วะ สี่พันเท่าไหร่วะสามพัน สามพันห้านะครับไป ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ <laughs> หาเพชรด่วนนะครับไป ก็ได้มาแล้วนะครับนาตายังแล้วก็ได้อุปกรณ์ที่มันได้ยากมาหนึ่งอันฟรีๆนะครับ หมดเว้นวันที่ สิบสองใช่ไหม ไปแล้วนาตายังนะครับ ไปตีบวกนิดนึงครับไปตวกบีนะครับ ไป เอาแบล็คลิมัสไปตีบนมือ แล้วก็เดี๋ยวเอาพวกเอ่อ S นะครับ เอาพวก S เก่าๆไปตีนะครับ ด้วย ไป ได้ยี่สิบหกนะครับไปเดี๋ยวเราไปรีวิวต่อนะครับไปไปครับเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับก็ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมดูกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้มาเขาเรียกว่าจะได้มีคนดูใหม่ๆผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาดูเรากันเยอะๆนะครับขอบคุณด้วยนะครับพี่น้องเรานะครับไปละเดี๋ยวไปดูคลิปนะครับรีวิวกันดีกว่านะครับไปนะครับ เราใส่กันเลยดีกว่าคลิปรีวิวใช่ไหมครับ ไป เราใส่การ์ดอะไรนี่ใส่มาแล้วนะครับไปไปครับ